ในคืนที่เธอถูกพาตัวกลับสู่ตระกูลใหญ่ ไม่มีใครรู้เลยว่าเบื้องหลังความเงียบสงบคือพายุร้ายที่พร้อมกลืนกินทุกชีวิต ชายหนุ่มผู้คอยปกป้องเธอ เขาซ่อนความลับอะไรไว้ และเหตุใดทุกคนที่คิดใช้เธอเป็นหมาก ถึงได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย เรื่องราวความลับของตระกูลเก่าแก่ และความรักที่แลกมาด้วยเลือดกำลังจะเปิดเผยณบัดนี้ ถ้าคุณยังคิดว่าจะดูแค่ครึ่งเดียว คุณกำลังพลาดสิ่งที่อันตรายที่สุดในเรื่องนี้ เปิดหนังสือเรื่อง ถูกพาตัวกลับสู่ตระกูลใหญ่เขาปกป้องนางและทำลายทุกคนที่คิดใช้เธอเป็นหมาก เธอตื่นขึ้นมาท่ามกลางความมืดสนิท ลมหายใจของเธอสั่นระรัวทันทีที่ได้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยมากับลมเย็นราวปลายมีด เสียงประตูเหล็กเลื่อนเปิดออกอย่างช้าๆ แสงสว่างจากด้านนอกบาดตาเธอจนต้องหลับตาลง ร่างสูงในชุดสูทสีดำเดินเข้ามาอย่างเงียบงัน รองเท้าหนังของเขากระทบพื้นหินอ่อนดังชัดเจนทุกก้าว แต่กลับไม่มีความเร่งรีบแม้แต่น้อย ถึงเวลาที่เธอต้องกลับบ้านแล้ว เขาพูดเสียงต่ำ ไม่ใช่คำสั่ง แต่เป็นประโยคที่เธอไม่อาจปฏิเสธได้ หัวใจของเธอเต้นแรงจนได้ยินเสียงในหูของตนเอง ฝ่ามือเย็นเฉียบของเธอกำเสื้อผ้าตัวเองแน่น ราวกับพยายามควบคุมสติที่กำลังจะหลุดลอย รถลิมูซีนสีดำแล่นช้าๆผ่านประตูเหล็กสูงตระหง่าน กลิ่นไม้สนจากสวนโบราณทำให้เธอรู้ทันทีว่า นี่คือคฤหาสน์ของตระกูลใหญ่ที่เธอเคยถูกตัดขาดไป ทันทีที่เธอก้าวลงจากรถ สายตาของคนรับใช้จำนวนมากจับจ้องมาที่เธอ ไม่ใช่ด้วยความเคารพ แต่ด้วยความสงสัยและหวาดหวั่น เขาเดินเข้ามาประชิดร่างเธอ ไหล่กว้างของเขาบังสายตาทุกคนไว้ทั้งหมด ตราบใดที่ฉันยังอยู่ไม่มีใครทำร้ายเธอได้ คำพูดนั้นฟังดูอบอุ่น แต่แววตาของเขากลับเย็นเยียบราวกับประกาศสงคราม ในค่ำคืนเดียวกัน เสียงกรีดร้องจากตึกฝั่งตะวันออกดังขึ้นอย่างฉับพลัน เป็นเสียงของคนที่เคยกลั่นแกล้งและใช้เธอเป็นหมากในอดีต ชายหนุ่มเดินกลับมาหาเธอ ปลายรองเท้าของเขามีคราบเลือดจางๆ แต่สีหน้าของเขาสงบนิ่งราวกับไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ฉันบอกแล้วว่าใครก็ตามที่คิดใช้เธอเป็นเครื่องมือ จะไม่มีวันได้ลืมตาขึ้นมาอีก ลมหายใจเธอขาดห้วง ขาของเธอสั่นจนแทบยืนไม่ไหว ความจริงบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นในใจเธออย่างช้าๆ เขาปกป้องเธอ แต่ราคาแห่งการปกป้องนั้น อาจสูงกว่าที่เธอเคยจินตนาการไว้ และเมื่อประตูด้านในของคฤหาสน์เปิดออก เธอได้ยินเสียงกระซิบลึกลับเรียกชื่อเธอจากความมืด เสียงนั้นไม่ใช่ของเขา ความลับของตระกูลใหญ่ เพิ่งจะเริ่มเปิดเผยเพียงเศษเสี้ยวเท่านั้นเสียงกระซิบจากความมืดดังชัดขึ้นทีละน้อย ราวกับเจ้าของเสียงกำลังคืบคลานออกมาจากกำแพงหนาทึบของคฤหาสน์ เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ลำคอของเธอแห้งผากจนรู้สึกเจ็บ ปลายนิ้วของเธอเย็นเฉียบเหมือนจุ่มลงในน้ำแข็ง เขาหันกลับมามองเธอทันทีที่สัมผัสได้ถึงความสั่นในร่างของเธอ แววตาคมเข้มของเขากวาดไปทั่วโถงราวกับกำลังค้นหาต้นเสียง แต่สีหน้าของเขาไม่แสดงความประหลาดใจแม้แต่น้อย เธอได้ยินมันใช่หรือไม่เขาถามเสียงต่ำ ไม่ใช่คำถาม แต่เป็นการยืนยันว่าเสียงนั้น เป็นสิ่งที่เขาเองก็รู้ว่ามีอยู่ เธอพยักหน้าเบาๆสัมผัสได้ถึงแรงสั่นไหวเล็กน้อยจากพื้นอันเก่าแก่ใต้เท้า ราวกับมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในชั้นล่างของคฤหาสน์ เขาเอื้อมมือมาจับข้อมือของเธอ มือของเขาอุ่น แต่แรงกดเบาๆทำให้เธอรู้ว่า เขาต้องการให้เธออยู่ใกล้เขาเท่านั้น อย่าแยกจากฉันเขาพูดชัดเจน น้ำเสียงนั้นไม่ใช่คำสั่ง แต่เป็นการเตือนที่เต็มไปด้วยความอันตรายแอบแฝง ทันใดนั้น โคมไฟระย้าขนาดใหญ่เหนือศีรษะสั่นไหว แสงคมวาบลงมาบนพื้นหินอ่อน และลวดลายรูปสัญลักษณ์ประหลาดก็ปรากฏขึ้นอย่างช้าๆเธอหันมองสัญลักษณ์นั้นอย่างไม่เข้าใจ ลมหายใจของเธอติดขัดเมื่อสัญลักษณ์เริ่มเรืองแสงสีแดง เขาขยับตัวก้าวเข้ามาบังหน้าเธอทันที ราวกับเขารู้ว่าสิ่งที่กำลังตื่นขึ้นมานั้น ไม่ใช่สิ่งที่เธอควรเผชิญด้วยตัวเอง ตระกูลนี้ซ่อนอะไรไว้กันแน่เธอถามเสียงสั่น สิ่งที่ชนรุ่นก่อนสร้างขึ้นมา เขาตอบโดยไม่หันกลับมา ความมืดคืบคลานเข้ามาอย่างเชื่องช้า เหมือนมีชีวิต เหมือนกำลังยิ้มเยาะพวกเขา เสียงกระซิบกลับมาดังอีกครั้ง แต่คราวนี้ ไม่ใช่แค่เรียกชื่อเธอ มันกระซิบคำหนึ่งที่ทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้นไปเสี้ยววินาที คำที่เธอไม่คิดว่าจะมีใครรู้ เธอหันขวับไปมองเขา แววตาของเขานิ่ง ราวกับเขากำลังรอให้เธอถามสิ่งที่เขาไม่เคยยอมบอก และในวินาทีนั้นเอง เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเย็นชา ดังไปทั่วโถงจนผนังสั่นสะเทือน เธอรู้ทันทีว่า สิ่งที่กำลังจะออกมาจากความมืด ไม่ใช่เพียงแค่ความลับของตระกูล แต่มันคือบางอย่างที่มีเป้าหมายชัดเจน และเป้าหมายนั้นคือเธอ เสียงหัวเราะแผ่วเบาแทรกซึมเข้ามาในกระดูกสันหลังของเธอ ความเย็นวาบแล่นผ่านต้นคอ จนเธอต้องยกมือขึ้นกอดแขนตัวเองแน่น เขาขยับเข้ามาใกล้ ร่างสูงของเขาเงยขึ้นช้าๆราวกับฟังเสียงบางอย่างในอากาศ แววตาของเขาคมกริบ พร้อมจะรับมือกับสิ่งที่พุ่งออกมาจากความมืดทุกวินาที พื้นใต้อุ้งเท้าของเธอสั่นเล็กน้อย คล้ายมีบางสิ่งกำลังไต่ขึ้นมาตามเส้นเลือดของคฤหาสน์ ร่องรอยเก่าแก่บนพื้นเริ่มแตกออก เผยให้เห็นแสงสีแดงที่ไหลเวียนราวกับเลือด มันมาแล้ว เขาพึมพำ เสียงทุ้มต่ำของเขาทำให้หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าว แต่หลังของเธอกลับชนเข้ากับผนังเย็นเฉียบ และทันทีที่สันหลังสัมผัสผนังนั้น เธอก็รู้สึกเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังลูบไล้ผ่านกระดูกสันหลังของเธอ เธอสะดุ้งเฮือก อย่าแตะผนัง เขารีบหันกลับมา ดึงตัวเธอออกมาอย่างแรงจนเธอเกือบเสียหลัก เสียงกระซิบดังชัดขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ เสียงเหล่านั้นฟังดูใกล้เธอจนเหมือนกระซิบอยู่ที่ปลายหู มันเอ่ยประโยคหนึ่ง ประโยคที่ทำให้เลือดของเธอเย็นเฉียบ เรารู้ความลับของเจ้า เธอหายใจติดขัด ลมหายใจเหมือนถูกขังอยู่ในอก เขาหันกลับมามองเธอ แววตาของเขาฉายชัดถึงความจริงที่เขาไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป อย่าไปฟังมัน เขาพูด แต่เสียงของเขาแข็งและหนัก เหมือนเขาเองกำลังข่มบางสิ่งที่กดทับภายในใจ แต่เสียงกระซิบยังไม่หยุด มันเริ่มเอ่ยชื่อผู้คน ทีละชื่อ ชื่อที่เกี่ยวข้องกับเธอ ชื่อที่เธอไม่เคยบอกเขา ชื่อที่ไม่มีใครควรรู้ เธอหน้าซีดลงอย่างรวดเร็ว แรงที่ขาเริ่มหายไป สมองเริ่มวกกลับไปยังความทรงจำที่เธอซ่อนไว้ลึกที่สุด เขารีบประคองเธอไว้ในอ้อมแขน มือของเขาอุ่นและมั่นคง ต่างจากความมืดที่คืบคลานอยู่รอบตัว ฟังฉัน เขาพูดใกล้หูเธอ สิ่งที่มันพูดไม่ใช่ทุกอย่างจะเป็นความจริง แต่เธอได้ยิน ได้ยินชัดเจนจนหัวใจเจ็บ เสียงนั้นเอ่ยประโยคต่อมา ประโยคที่ทำให้เขาเองชะงัก ราวกับถูกแทงกลางอก เจ้าไม่ใช่คนเดียวที่โกหก เธอเงยหน้ามองเขาช้าๆ ความมืดเบื้องหลังเขาสั่นไหว ราวกับกำลังหัวเราะใส่ทั้งสองคน และในวินาทีนั้น เธอรู้ว่า ความลับที่ซ่อนอยู่ในคฤหาสน์แห่งนี้ ไม่ได้มีเพียงของเธอเพียงคนเดียวความเงียบอึดอัดก่อตัวขึ้นระหว่างทั้งสอง เป็นความเงียบที่หนักจนเหมือนอากาศรอบตัวหยุดนิ่งไปชั่วขณะ เธอจ้องมองเขา ราวกับพยายามค้นหาความจริงที่เขาไม่เคยยอมบอก แต่เขากลับหลบสายตา เพียงเสี้ยววินาที แต่เพียงพอให้เธอรู้ว่าเขามีบางอย่างปิดบัง เสียงกระซิบยังคงดังอย่างต่อเนื่อง เหมือนมีหลายเสียงซ้อนทับกัน บางเสียงหัวเราะ บางเสียงร้องไห้ บางเสียงกระซิบชื่อของเธอซ้ำไปมา ลมหายใจของเธอเริ่มติดขัด ราวกับอากาศในโถงถูกสูบออกทีละน้อย เขาขยับตัวมาข้างหน้า ยืนกั้นเธอไว้ด้วยไหล่กว้าง เหมือนพยายามกันเธอออกจากสิ่งที่คืบคลานอยู่รอบตัว อย่าฟังมัน เขาพูดช้าๆชัดเจน แต่เธอกลับส่ายหน้า เพราะเสียงในความมืดกำลังกระซิบความจริงของเขาออกมาอย่างโหดร้าย เขาไม่ได้กลับมาตามหาเจ้าเพราะความรัก เสียงนั้นกล่าว เขากลับมาเพราะต้องการใช้เจ้าเช่นกัน เธอสะดุ้ง หัวใจของเธอเต้นแรงจนหูอื้อ เธอหันไปมองเขาทันที คอของเธอแข็งจนขยับแทบไม่ได้ เขาเม้มริมฝีปากแน่น แววตาของเขาฉายแววลังเล ไม่กล้าปฏิเสธในทันที ความมืดยิ่งทวีความมั่นใจ เสียงกระซิบดังขึ้น กระแทกใจเธออย่างไม่ปราณี เจ้าคิดจริงหรือว่าเขาทำลายคนอื่นเพราะปกป้องเจ้า เสียงนั้นหัวเราะอย่างเย็นชา ไม่ เขาทำเพราะเจ้าเป็นกุญแจ คำว่า กุญแจทำให้เลือดในร่างของเธอเย็นลงในทันที เธอเริ่มถอยหลัง ร่างกายของเธอสั่นจนควบคุมไม่ได้ หมายความว่าอย่างไร เธอถามเขาเสียงแผ่ว คำพูดสั่นจนแทบฟังไม่ได้ เขาก้าวเข้ามาจับไหล่เธอ มือของเขาอบอุ่น แต่ความอุ่นนั้นไม่อาจดับความหวาดกลัวที่กำลังกัดกินเธอได้ ฟังฉันก่อน เขาพูด แต่ยังไม่ทันที่เขาจะอธิบาย พื้นทั้งโถงก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง โคมไฟระย้าด้านบนแกว่งแรงจนน่ากลัว เงาดำจำนวนมากปรากฏขึ้นตามผนัง ราวกับรูปทรงของมนุษย์ที่บิดเบี้ยวกำลังตื่นขึ้น เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้อง เสียงร้องนั้นพุ่งเข้ามาในหัวเธอจนเธอแทบยืนไม่อยู่ เขารีบดึงเธอเข้าสู่อ้อมแขน โอบเธอไว้แน่น เหมือนจะขวางทุกสิ่งไว้ด้วยร่างของเขาเพียงคนเดียว แต่เธอรู้ โดยสัญชาตญาณว่า สิ่งที่กำลังออกมาจากความมืด ไม่ใช่สิ่งที่ใครจะหยุดมันได้ง่ายๆ และก่อนที่เธอจะตั้งสติได้ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นเหนือเสียงทั้งหมด เสียงที่ชัด มั่นคง และคุ้นเคยอย่างไม่น่าเชื่อ เสียงนั้นพูดว่า ถึงเวลาที่เจ้าจะได้รู้ความจริงทั้งหมดแล้ว เธอชะงัก หัวใจหยุดเต้นไปชั่วครู่ เพราะเสียงนั้น ไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ของเงามืด มันคือเสียงที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้ยินอีกในชีวิตนี้ เสียงของคนที่เธอคิดว่า ตายไปแล้ว เปิดหนังสือต่อเนื่องจากตอนก่อนหน้า เธอแข็งทื่อในทันที หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บแปลบในอก เสียงนั้น เป็นเสียงที่เธอไม่เคยลืม ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปี เขาเองก็ชะงัก ดวงตาคมของเขาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ปฏิกิริยาที่เขาแสดงออกทำให้ทุกอย่างยิ่งชัดเจนขึ้นว่า เขารู้ว่าเสียงนี้เป็นของใคร เงาดำค่อยๆแยกตัวจากผนัง ราวกับถูกฉีกออกจากความมืด ก่อร่างเป็นเงาของมนุษย์สูงโปร่ง ลมหายใจของเธอขาดห้วงทันทีที่เงานั้นก้าวออกมาเต็มตัว แสงสีแดงจากพื้นสะท้อนใบหน้าของชายปริศนา ใบหน้าที่เธอจดจำได้ขึ้นใจ ใบหน้าที่ควรจะไม่มีวันปรากฏตรงหน้าเธออีก พี่ เสียงของเธอสั่น คำเดียวที่ออกจากริมฝีปาก เต็มไปด้วยความตกใจและความไม่เชื่อ ชายคนนั้นยิ้มอย่างแผ่วเบา รอยยิ้มที่เคยอบอุ่น กลับกลายเป็นรอยยิ้มที่ปนความเศร้าและความปวดร้าวบางอย่าง ข้าเตือนเจ้าแล้วใช่หรือไม่ เขาพูดด้วยเสียงนิ่งสงบ ไม่มีใครหนีจากตระกูลนี้ได้ แม้แต่ข้า เธอสั่นไปทั้งร่าง ความทรงจำที่เธอพยายามฝังลึกกำลังตีกลับเข้ามา คืนที่พี่ชายของเธอหายไป คืนที่ทุกคนบอกว่าเขาตาย คืนที่ไม่มีใครให้คำตอบเธอได้ คนที่อยู่ตรงหน้า ไม่ใช่ภาพลวงตา ไม่ใช่เสียงหลอก แต่เป็นตัวจริง คือพี่ชายที่เธอรักที่สุด เขาที่อยู่ด้านหลังเธอ ชายผู้ปกป้องเธอมาตลอด ขยับเข้ามายืนบังเธอทันที สายตาของเขาเต็มไปด้วยความระแวดระวัง ความเคร่งเครียดปะทุขึ้นในอากาศเหมือนจะระเบิดได้ทุกวินาที เจ้าควรจะตายไปแล้ว เขากล่าวช้าๆ น้ำเสียงหนักแน่นจนสะเทือนโถงทั้งโถง พี่ชายของเธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นปนความขมขื่น ข้าตาย แต่ตระกูลนี้ไม่ปล่อยให้ข้าหายไปจริงๆ เงามืดที่ลอยตามพื้นเริ่มเคลื่อนเข้ามาหาทั้งสามคน เหมือนสัตว์ร้ายที่กำลังล่าเหยื่อ พี่ชายของเธอจ้องหน้าเธอด้วยสายตาที่ลึกและเศร้า เจ้าคือกุญแจดอกสุดท้าย เขาพูด และเขา พี่ชายเงยหน้ามองชายที่ยืนปกป้องเธอ สายตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง คือผู้ที่ต้องใช้เจ้าเพื่อเปิดมัน เธอหายใจไม่ออก ประโยคเหล่านั้นเฉือนหัวใจเธอเหมือนคมมีด ชายด้านหลังเธอจับไหล่เธอแน่นขึ้น ราวกับกลัวว่าเธอจะเชื่อคำพูดที่เพิ่งได้ยิน อย่าฟังเขา เขาพูดเสียงทุ้ม ข้าไม่เคยคิดจะใช้เจ้า แต่ก่อนที่เธอจะตอบ เสียงจากใต้พื้นก็ดังขึ้นอย่างรุนแรง เหมือนมีบางอย่างกำลังจะถูกปลดปล่อย พี่ชายของเธอขยับถอยหลังเข้าหาความมืด และพูดประโยคสุดท้าย เสียงทุ้มสั่นไหวด้วยความจริงที่ไม่มีใครอยากรับฟัง ความจริงกำลังจะออกมาเอง และเงามืดก็ดึงเขาหายไปในทันที เหลือเพียงเสียงกรีดร้องที่ถูกกลืนลงไปในความลึกของคฤหาสน์ เธอยืนตัวแข็ง ใจเต้นรัว โลกทั้งใบเหมือนพลิกกลับภายในเสี้ยววินาที และเธอรู้ว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นความเงียบกลับเข้ามาในโถงคฤหาสน์อีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ความเงียบที่น่ากลัว แต่เป็นความเงียบที่หนักแน่น เหมือนกำแพงหินกำลังรอให้ใครสักคนพูดความจริงที่ยังคงค้างอยู่ เธอยืนอยู่นิ่งๆหัวใจยังเต้นแรง แต่ภายในดวงตาของเธอ ความสั่นไหวค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความตั้งใจแน่วแน่ เขามองเธอ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกังวลที่ไม่อาจซ่อน แต่เมื่อเห็นแววตาของเธอเขาก็ยืนนิ่ง เหมือนเขารู้ว่าเธอต้องการคำตอบ และเขาเองก็หนีมันไม่ได้อีกต่อไป เงามืดที่เคยไหลเวียนอยู่บนพื้นค่อยๆหดกลับสู่รอยแตก แสงแดงที่เคยส่องสว่างราวเลือดสดค่อยๆจางหายไป ราวกับคฤหาสน์กำลังปิดบาดแผลของมัน แต่ไม่ได้รักษาให้หายขาด เธอสูดลมหายใจลึก เสียงของเธอนุ่มแต่มั่นคง ฉันจะไม่หนีอีกต่อไป เขาชะงัก แววตาของเขาอ่อนลง ราวกับความหนักอึ้งที่กดทับอยู่ในใจถูกปลดออกบางส่วน เธอพูดต่อ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ในตระกูลนี้ ฉันจะหาคำตอบด้วยตัวเอง คำพูดของเธอทำให้เขาเผลอกระตุกยิ้มบางๆ ยิ้มที่มีทั้งความโล่งใจ ความภาคภูมิ และความกลัวที่จะสูญเสีย เขายื่นมือมาหาเธอช้าๆ ไม่ใช่เพื่อควบคุม แต่เพื่อเสนอให้เธอเลือกเส้นทางร่วมกับเขา ถ้าเช่นนั้น เขาพูดด้วยเสียงแผ่วลึก ข้าจะอยู่ข้างเจ้า ตราบเท่าที่เจ้าต้องการให้ข้าอยู่ เธอมองมือของเขา ลังเลเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่ปลายนิ้วของเธอจะสัมผัสมือเขาเบาๆ ทันทีที่ทั้งสองสัมผัสกัน ลมเย็นก็พัดผ่านโถง เหมือนใครบางคนกำลังเฝ้ามอง และแม้พี่ชายของเธอหายไปในเงามืด แต่เธอก็รู้ว่า เส้นทางของเขายังไม่จบ ความจริงที่เขาพูดไว้ ยังคงทิ้งเงาของมันอยู่ในทุกซอกมุมของคฤหาสน์ เธอเงยหน้ามองบันไดสูงชันที่พาดขึ้นสู่ชั้นบนสุด สถานที่ที่ถูกปิดตายมานานหลายปี สถานที่ที่เธอเชื่อว่า ความจริงส่วนสุดท้ายรออยู่ เธอกระชับมือเขาแน่นขึ้น น้ำเสียงมั่นคงขึ้นกว่าเดิม เราไปกันเถอะ เขาพยักหน้า และทั้งสองก้าวไปข้างหน้า ก้าวเข้าสู่ความเงียบ ความลับ และเงามืดที่รออยู่เบื้องบน ประตูชั้นบนสุดเปิดออกช้าๆ ด้วยเสียงที่เหมือนลมหายใจของคฤหาสน์ ราวกับมันเองก็อยากให้ความจริงถูกเปิดเผย แต่สิ่งที่อยู่หลังประตูนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ทั้งสองคาดคิดไว้เลย เรื่องราวของพวกเขา เพิ่งปิดบทแรกเท่านั้น ในขณะที่บทถัดไป เพิ่งกำลังเริ่มต้นอย่างเงียบงัน